ทุกคนด้านหลังนี่จะเป็นป่าในเมืองนะครับซึ่งผมเคยมาแล้วนะ
All smiles, I know what it takes to fool.
สวัสดีครับเซาที่คุณต้องรู้ครับถ้าเกิดว่าผมเปิดคลิปแบบนี้เนี่ยเซาที่หมายถึง S O U U T H ใช่ไหม S O U T H ครับผมซึ่งหมายถึงใต้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเปิดคลิปเซาที่คุณต้องรู้แบบนี้เพื่อนๆจะชอบไหมแล้วก็เป็นคิดว่าผมเป็นตัวของตัวเองไหมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดยังไงช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มีคนมองผมครับไม่เป็นไรเราทำของเราไปโอเคไม่ต้องอายครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ปัตตานีครับผมตรงนี้จะเป็นมอปัตตานีครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันไปดูกันเลย นี่ครับผมนี่คือบรรยากาศตอนเช้าในจังหวัดปัตตานีครับผมและด้านหลังนี่ก็คือบึงบึงน้ำในมอปัตตานีครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลย โอเคตอนนี้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนด้านหลังนี่จะเป็นป่าในเมืองนะครับซึ่งผมเคยมาแล้วนะซึ่งที่ผมไปวันนั้นน่ะสมัยผมยังกระโปกเลยเมื่อสองปีที่แล้วโคตรกระโปกเลยอะไปกับเด็กๆคือตอนนั้นถ่ายกับโทรศัพท์ตอนนี้เปลี่ยนมาถ่ายกับกล้องละโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าในเมืองผมซึ่งจะอยู่ในมอปัตตานีนะเข้ามาด้านในเลยจริงมันคือในเมืองนะแต่ว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าป่าครับผมป่าในเมืองเอาง่ายๆคือป่าในเมืองอะป่าที่อยู่ในเมืองโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไป นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาได้ในป่าในเมืองนะซึ่งผมเดินมาสักพักละผมเจอนี่ครับผมต้นหนึ่งเนี่ย มีหนามด้วยนะจะลองกินด้วยนะ โอ้หนามมันแรงมากมันก็จะใจ <laughs> บอกเลยดูดิหนามมันทุกคนคือต้นอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจครับจะบอกไม่ได้กลัวบอกผิดครับมีหนามอ่ะ คือจะกินนะแต่ว่าไม่กล้ากินอ่ะเพราะเข้าโรงพยาบาลก่อน เอาเป็นว่าไม่กินดีกว่าไม่กินให้เพื่อนๆดูนะผมแค่โชว์ให้ดู ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้าก็ผมก็บรรยากาศตอนนี้ก็สดชื่นมากนะครับแบบว่าอากาศเยอะอากาศสมบูรณ์แบบเอาง่ายๆดูตอนนี้คือยังไม่มีคนนะเพราะว่าเก้าโมงเช้ามันแบบมีแดดออกเล็กๆน้อยๆคนไม่มีคนครับ เดี๋ยวไปไหนต่อตากล้องไปไหนต่อ เขาวัยรุ่นจะเรียกว่าหอดูนก อ่าเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูฮะแม่งเหมือนดินเหมือนดินวอล์กเนี่ยฮะฮะนี่ผมไม่ตามแล้วเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดยาซินเคยบอกไว้กระโดดนะ เฮ้ยอย่าอย่านะครับเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับก็กลัวนี่เลอะด้วยเราเหยียบเหยียบไปดูด้านล่างก็สูงพอสมควรใช่มันทำร้ายธรรมชาตินี่มีพื้นราวๆแบบนี้คนน่าจะกระโดดแล้วคนน้ำหนักห้าห้าสิบตันอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่นะทุกคนผมไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยว่าผมจะไปกินไหนผมจะไปไหนเพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยกะว่าจะไปกินข้าวนะไป นี่นะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไม่ไปไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะครับที่ผมเรียนนนสทปีก่อนนสทปีแรกนสทหมายถึงนักศึกษาวิชาทหารผมผมอยู่ปีหนึ่งนะปีหน้าก็ปีสองละเนี่ยก็นี่ก็ปีหน้าละสองห้าหกสามก็รอรอรอเรียนปีสองครับผมผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะครับว่ารอดอที่ผมเรียนปีหนึ่งเรียนตรงไหนมันก็เรียนในมอนี่แหละเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกับผมเลยไป ตอนนี้ครับทุกคนผมได้ถึงที่ที่ผมเรียนนสทปีหนึ่งแล้วนะก็คือนักศึกษาวิชาทหารนะวิชาทหารนั่นเองแต่ก่อนผมเรียนหญ้าไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะเนี่ยผมเคยหมอบผมเคยคลานตรงนี้แหละครับเพื่อน นี่คือที่ที่ผมเรียนนสทปีหนึ่งครับโอ้บอกเลยทรหดมากครับผมโคตรโคตรแบบว่าสนุกเลยอ่ะไม่ใช่สนุกมันแบบทรหดอ่ะมันตื่นเต้นอะไรประมาณนี้ต้องคลานต้องโอ้ถือปืนโอ้โหทรหดมากครับผมก็คือปีสองเนี่ยนั่นก็คือปีหน้านั่นเองเขาจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็คือเล่นอะไรโทรศัพท์เออเล่นเล่นโทรศัพท์เลยผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียนเอาไปว่าเรียนในรูปแบบใหม่โคตรดำอ่ะบอกตรงๆนี่นะก็ประมาณนี้นะที่ผมเรียนนสทโอเค ไปละว่าไปที่เปิดคลิปเมื่อกี้เลยไป อ๋อถ่ายแล้วนี่ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะบรรยากาศเช้าๆในมอปัตตานีผมก็มีประมาณนี้แหละสถานที่เที่ยวในมอจังหวัดปัตตานีนะมอมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะในปีสองห้าหกสามก็มีสถานที่เที่ยวป่าในเมืองกับเนี่ยที่วิ่งเขาจะวิ่งจะมาวิ่งกันเย็นๆแล้วก็เช้าๆนะก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมอ่าที่จริงเนี่ยป่าในเมืองเนี่ยมันสร้างมานานแล้วนะก็คือว่ามันสร้างนานแล้วแหละดู เนื้อที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบห้าไร่ครับผมทั้งหมดด้านไหนนี่ป่าในเมืองก็อยู่ที่ตำบลรุสมีแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอยากให้ผมไปที่ไหน ก็คอมเมนต์มาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปจะไปเอาไปว่าเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าโดนใจผมอ่ะผมจะไปเลยนะครับผมจะไปเลยไม่แบบไม่มีตังก็จะไปอ่ะโอเค <laughs> ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับว่า ว่าปัตตานีเนี่ยมันมีสถานที่เที่ยวดีๆอีกมากมายที่เพื่อนๆยังไม่รู้ใช่ครับผม เพราะงั้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบคลิปแบบไหนของผม ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานที่นสทไหม ไม่ไปแล้วนะตากล้องไม่ไปแล้วแต่ว่าตากล้องเหนื่อยผมก็ยังไม่กินข้าวตากล้องก็ยังไม่กินข้าว ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ